มาตรา26 ภายในเขตสำรวจที่ดินตามมาตรา25 ให้ผู้มีสิทธิในที่ดินหรือครอบครองที่ดินภายในเขตสำรวจที่ดิน มีหน้าที่ อนุ1 แจ้งพนักงานเจ้าหน้าที่ในท้องที่ที่ที่ดินตั้งอยู่ภายในระยะเวลาที่ผู้ว่าราชการกำหนด ตามแบบและวิธีการตามกฎกระทรวง ในกรณีนี้จะจัดให้ผู้อื่นแจ้งแทนก็ได้ อนุ2 นำหรือจัดให้บุคคลอื่นนำพนักงานเจ้าหน้าที่ชี้เขตที่ดินที่ตนมีสิทธิหรือครอบครอง เมื่อได้รับคำบอกกล่าวจากพนักงานเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าเป็นเวลาอันสมควร อนุ3 ลงชื่อรับรองการสำรวจที่ดินของพนักงานเจ้าหน้าที่ ในกรณีจัดให้บุคคลอื่นนำชี้เขตที่ดิน ให้บุคคลซึ่งนำชี้เขตที่ดินเป็นผู้ลงชื่อรับรองการสำรวจแทน